สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ 12 เดือนมีนาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่สามเงานะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวมื้อแลงนี้ค่ะ พี่น้องเอาแนวทางของปู่สามเงาในคลิปนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ นะคะพระอาจารย์คะ
เจริญพรเลยเนาะเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
ครับ FC ที่ดูเบิ่งแล้วรวยอยู่นะดูเบิ่งแล้วรวยฟังหลวงพ่ออยู่นะ
ค่ะ
วันนี้ก็เจอกันวันพุธนะหวยลาววันนี้มาหวยลาว
ค่ะ
เบิ่งแล้วรวยมาเย็นเลยวันนี้ไปธุระมานะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรมาตอนนั้นก็มานะพระอาจารย์ว่าจะโทรหาแล้วเดี๋ยวมันคงจะยุ่งนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอง
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ไม่เป็นไรพระอาจารย์ก็วันนี้ก็จะปล่อย หมายเลขเดียวเลยนะหมายเลขเดียว
ค่ะ ค่ะ
หมายเลขเดียวเลยไปวัดกันเลยเนาะถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่เสียเงินเยอะหรือจะติดตามหรือไม่ติดหรือจะดูไปเฉยๆไม่ซื้อก็ได้เนาะเพราะมันหลุดมาหลายงวดแล้วนะมันหลุดมาหลายงวดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จะดูพระอาจารย์ไปก่อนก็ได้ว่าวันนี้เข้าวันศุกร์ก็ซื้อหรือจะซื้อบาทสองบาทก็ว่ากันไปเนาะ
ค่ะ
เพื่อมันจะมามันของไม่แน่นอนแล้วก็จะให้เบอร์เดียวเลย
ค่ะ
เลขท้ายสองตัวสักสองเบอร์สามเบอร์เงี้ยนะ
ค่ะ
ให้เลขสามตัวเบอร์เดียวเลยเอาพร้อมแล้วก็เริ่มเลยเนาะ
ค่ะ
พร้อมแล้วเริ่ม พร้อมแล้วเริ่มเลยสามตัวบนนะ
ค่ะ
5 4 6
546ค่ะ
ใช้เบอร์เดียวเลยเนาะก็ตัดเล่นสองตัวนะ
ค่ะ
บนล่างเลย
ค่ะ
4 5
45ค่ะ
4 6
46ค่ะ
5 6
56ค่ะ
0 0แถมไปเบอร์
00ค่ะ
นะมีแค่นี้เอาแค่นี้
ค่ะ <laughs>
ไม่ให้เยอะนะเราเอาแค่นี้
ค่ะ
เดี๋ยวให้เยอะมันก็ไม่ถูกให้น้อยมันก็ไม่ถูก ให้น้อยๆอย่างนี้นะเพื่อมันมานะ
ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวไปวันที่15จะลงหวยไทยคลิปนะ
ก็ อ๋อวันที่15อีกหนึ่งคลิปนะคะ
จ้ะวันที่15 จะลงหวยไทยคลิป
มวยไทย รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยคลิปหนึ่งวันที่15ส่งท้ายไง
ค่ะได้ค่ะ
ได้ดู ตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียนสบายทองมาตรงกับเลขของเราพอดีปฏิทินเราพอดีเลยเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะพระอาจารย์
ได้ดูเจ้าแม่สบายทอง ปฏิทินเราที่เราไม่ได้ปล่อยไปก็จะปล่อยอีก2เบอร์นะ
อืม ค่ะพระอาจารย์
ปิดท้ายรายการปิดท้ายรายการ
ค่ะ ค่ะ
กันลืมเลย อย่างอิทธิกรคนให้ยังลืมเลย
<laughs> ให้ไว้นานเกินลืมค่ะ
ผมว่า มันนานเกินเบิ่งแล้วรวยเอ้ยให้อะไรไปบ้างวะ
<laughs>
โอ้ยคนจดก็จดแล้วโอ้จดจนมึงอีกลืมหมด
ค่ะ94ตรงๆนะงวดที่แล้วนะคะพระอาจารย์
เข้า94ตรงเลย
จ้า
งวดนี้เนี่ยคอยดูเหอะ837เนี่ยคอยดูเบิ่งแล้วรวยปฏิทินเนี่ยนะ
ค่ะ
37เนี่ยข้างบนนี่เข้ามาเนี่ยโอ้โหพระอาจารย์ซื้อไว้ 2,000 แล้วเนี่ย
แล้วคะพระอาจารย์
รูดเลยทั้ง2ตัว3ตัวเนี่ยซื้อในเว็บเปิดก็ไอโอนตังเข้าไปในเว็บ 4,000 แม่ไม่ให้ถอนเติมแม่หมดพันถั่วไทยเนี่ย
ค่ะ
รูดตั้งแต่0ถึง9เลยตัวละ80คูณ20โต๊ะ200แล้วแล้วก็เต็งไป800เองนะ
ค่ะ
แล้วก็มา37อีก500แล้วก็ไอ้73อีก2 300แล้วก็มาไอ้83นั่นอีก เราซื้อลอตเตอรี่ไว้เยอะแล้วไงแล้วก็ซื้อกลับ38ลอตเตอรี่อีก 2,000 หมดแล้วว่างั้น
ค่ะพระอาจารย์ <laughs>
ถ้าถูกก็เฮฮาเบิ่งแล้วรวย
ค่ะพระอาจารย์
น่าดูว่า ถ้าถูกก็เดี๋ยวส่งมากินหมูกระทะเลย
<laughs> ค่ะพระอาจารย์ค่ะ
ชูชี หมูกระทะเตานึงเลย500
ค่ะอ่ะ
มากินหมูกระทะก็ไว้เติมน้ำมันไปหาปู่สุข ปู่ทองสุขเหรอ
<laughs> คุณตาทองสุขค่ะ
เนี่ยตาทองสุขโอ้500ก็ได้หลายลิตรอยู่นะ
ค่ะ ได้
500
กี่ลิตร7 ลิตรหรือเปล่าประมาณนั้นค่ะ
แต่7 ลิตรว่า500ไม่พอได้สักพันนึงก็ได้ไม่เป็นไรถูกถ้าถูกก็ถูก
<laughs> ค่ะ
ถูกเป็นแสนไง จะถูกเป็นแสนนะจะถูก
ค่ะ
ที่ถูกน้อยๆก็ยังให้เลยนะ
ค่ะ
ทำงานด้วยกันเพื่อนร่วมงาน
ค่ะพระอาจารย์
ก็สู้ชีวิตกันไปเนาะคนที่ดูเบิ่งแล้วรวยก็อย่าลืมเด้อถ้ามันเข้าอย่าลืมเบิ่งแล้วรวยเด้อ
ค่ะ <laughs>
AC หมดแล้วเด้อ AC หมดแล้วเด้อ อย่าลืม AC เมจิหมดแล้วนะ
เอซีได้ซื้อริมใหม่แล้วค่ะ125 บาท
500แผ่นหมดแล้วเด้อ
ปากกาแท่งละ 20 บาทแล้วค่ะพระอาจารย์ใช้ได้กี่วันไม่รู้ปากกาค่ะ
เขียนทั้งวันทั้งคืน
แป๊บเดียวหมึกหมดเร็วเร็วขนาดปากกาเมจิก20
เขียนทั้งวัน
บาทนี้แป๊บเดียวนะคะหมด
โอ้โหก็เราเขียนย่อยๆมาแล้วพระอาจารย์บางที4 ทุ่มเขียนจะมือเป็นเอ้ยนิ้วล็อก
<laughs> ค่ะพระอาจารย์
เขียนแล้วก็ฆ่าทิ้งเขียนแล้วก็ฆ่าทิ้งไม่พอใจมันยังไม่ออกเลย
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์
ไม่พอใจก็ลบทิ้ง
ค่ะ
ก็ดูหลายคนก็มึนนะดูไปก็ดูติดตามไปเนาะ เบิ่งแล้วรวยไปโน่นไปนี่ก็มีเทียนใหม่ๆเข้ามาเยอะเขาก็แม่นๆก็ดีเนาะตามกันไป
ค่ะพระอาจารย์
ไอ FC ที่ดูเบิ่งแล้วรวยอยู่ก็ตามกันไปเนาะคนไหนแม่นก็ตามไปคนละบาท2
จ้า
บาทหรือมีทุนมากกว่านั้นก็ทุ่มไปนะถ้าเข้าก็โอ้โหอย่าว่าไปนะ ทุ่มเข้าถ้ามันเข้าขึ้นมานี่มีเงินเลยเนาะ
ค่ะพระอาจารย์
100 7-8 หมื่นมันไม่ใช่ของเราเล่นนะแต่ก็ไม่โกงนะ
ค่ะพระอาจารย์
ใช่จะว่าเล่นไม่ดีนะเนี่ยได้938เลย
เลขธูปเหรอคะพระอาจารย์คะ
ใช่ได้938ตรงกันที่เราปล่อยหวยไทยไปเลย
อืม ค่ะพระอาจารย์
เบิ่งแล้วรวยเห็นไหมเนี่ย
938
อาจารย์เปิดกล้องหน่อยนะ
เห็นค่ะ ค่ะ
เห็นไหม
เห็นค่ะพระอาจารย์
เนี่ยอาจารย์จุดเมื่อเช้าเนี่ย
938ค่ะ
เนี่ยตรงก็เลขที่ปล่อยไปเลยเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
แต่เราปล่อย38ไปตัวเดียวไง
ค่ะ
เนี่ยอยู่ที่ถ้ำนาง12นี่แหละ
ค่ะพระอาจารย์ โอ้ถ้
ให้มีคนมันไปเที่ยวทะเลกันหมดไปเที่ยวทะเลกันหมดนะ
ำกว้างใหญ่นะคะพระอาจารย์ ถ้ำสวยด้วย
โอ้ถ้ำสวยงามมาก
สวยมาก
โอ้ทำอย่างสวยเบิ่งแล้วรวยนะ
ค่ะ
เนี่ย
ใหญ่มาก
มาถ่ายละครฟังหลวงพ่ออยู่เนี่ยวันนี้ก็ให้แค่นี้นะ
ค่ะ
สนใจก็เอาเลยนะติดตามกันไปเบอร์เดียวเลย00เนี่ยก็46กับ56เนี่ยนะ
ค่ะ
ค่อนข้างมั่นใจว่า4กับ6นี่ หรือ0กับ0นี่จะมาด้วยกันนะ
ค่ะ
เพราะเลขมันได้มีเลขที่5ตัวแต่ไม่ได้ลงเลขปักๆไปขี้เกียจนะ
ค่ะ
มันมีได้เลขมาข้างบน46แล้วก็ข้างล่างได้900มาก็เลยเมื่องวดที่แล้วมันได้1กับ5มาวิ่งขึ้นบนเลยถึงวันนี้ได้900มาเอา00วิ่งขึ้นไปแสดงเลย
อืม ค่ะ
นะ เพื่อมาถ้ามา00ยังไงอีกงวดที่ออก YouTube ทีแรกนะเฮเลยนะเบิ่งแล้วรวยนะ
ค่ะพระอาจารย์
ที่พระอาจารย์ลง YouTube ไปทีแรกเลยนะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย00มันจะมาหรือ
จ้า
มาจริงๆเลย วันนี้มันลงไม่ลังเลเลยนะไม่ลังเลเลย
ค่ะ ค่ะ
ลง00ให้เด่น00นี่ด้วย ให้เด่น00กับ46เนี่ยนะเบิ่งแล้วรวยนะ
ค่ะอาจารย์
เน้นเลยวงกลมเลยนะ
จ้า
ถ้าถูกก็ถูกเยอะนะ
ค่ะ
ลองซื้อเว็บพระอาจารย์เองนี่แหละนะลองดูที่หมดเวลาก็พอนะ
จ้า หมดเวลาพอดีเลยค่ะเวลาครบพอดีเลยค่ะ
พระอาจารย์ก็รอนะตะกี้โทรคุย FC เขาบอกเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะตามหลวงพ่อกันแล้วกันบ้าง
ค่ะ
แต่บอกว่ามันไม่เข้า4 งวดแล้วนะ มันก็กินบ้างเข้าบ้างหลุดบ้างเนี่ยจะให้เอาเงินไปทำบุญสงกรานต์กัน นะจะได้ยังใจหรือเปล่า
ค่ะอาจารย์
ให้ทำบุญสงกรานต์กัน
ค่ะ
เอ๊ะเบิ่งแล้วรวยทำบุญอะไรก็เข้าไหมเนี่ยทำบุญอะไรแค่นี้นะหมดเวลาก็พอนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้ FC ทุกคนนะอย่าเจ็บอย่าจนกันมีเงินใช้เลยนะเฮงเฮงรวยๆเลยคืนนี้ได้ลุ้นนะถ้าถูกก็อย่าลืมเบิ่งแล้วรวยนะ
<laughs> ค่ะ
โทรกิ้งกั้งมาหาคุยกันเลยนะขอเบอร์ได้ขอหมายเลขบัญชีได้
<laughs>
เอหมดแล้วหมึกซึมหมดแล้วนะ ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
ค่ะ
ก็ขอเจริญพรเลย
ขอบคุณค่ะพระอาจารย์กล่าวนมัสการนะคะสาธุนะคะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงานะคะสำหรับแนวทางตำลาวเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ปู่เราก็ให้มานะคะ3ตัวเม็ดเดียวคือ546นะคะพี่น้องคะ546จับออกมาเป็น2ตัวก็สิเป็น45 46 56แล้วก็00นะคะเลขธูปนะคะปู่เราของก็สิจุดมื้อนี้ค่ะ938นะคะพี่น้องคะปู่เราเน้นให้46กับ00นะคะพี่น้องจังไรก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่สามเงานะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้พร้อมค่ะขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงานะคะพี่น้องคะทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้นะคะของปู่สามเงานะคะสำหรับแนวทางต่ำลาวค่ะกับมีเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องคะและก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ